อ่าจ้านะครับ
อาจารย์ค่ะ
ลูกสาวเนาะอายุเก้าขวบนะครับ
เก้าขวบเองดูได้เหรอคะอาจารย์ได้เนาะ
จ้า เราก็ดูจากเส้นลายมือของเขาแล้วก็เสี่ยงทายไพ่อะเส้นเขาน้อยมากเลยนะเนี่ยไม่ค่อยยุ่งเหยิงเลย
ค่ะ ค่ะ
เส้นลายมือของลูกสาวเนี่ยน้อยมากไม่ยุ่งเหยิงเลย ฮะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่น้อยมากเนี่ยคือกินกับนอน เฮฮา
ค่ะ ค่ะ
เฮฮาไม่ค่อยวุ่นวายไม่ค่อยอะไรใครแม่ดูมามีกากบาทกันหมดเลยนะเนี่ยกากบาทกลางฝ่ามือลูกสาวเนี่ย เขาเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยมีเขาเรียกว่าเหมือนพรสวรรค์นั่นแหละนะครับเส้นกากบาทกลางฝ่ามือมันก็ใจบุญใจกุศล อยู่ข้างซ้าย
ค่ะ
นะครับดวงคนนี้ก็มีเส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิต อ่ะอัตตาหิอัตโนนาโถ นะครับจะถูกสอนให้รู้จักทำรู้จักต่อสู้แต่ลายมือเขาเรียบง่ายนะไม่ยุ่งเหยิงมากเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจเนินพฤหัสกว้าง
ค่ะ
เนินพฤหัสกว้างก็ใจบุญ นะใช้เงินเก่งจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะ
ค่ะ
ค่ะ ลายมือเรียบง่ายมากเลยนะ อ่ะมาเสี่ยงทายไพ่ดูซิว่าจะได้ไพ่อะไรลายมือเขากำหนดเป็นคนแบบอยู่ง่ายกินง่ายและลักษณะชีวิตของเขาเป็นแบบนี้ไหม
เหมือน ง่ายไหมคะง่ายอยู่อาจารย์ได้อยู่เวลาหนูทำอาหารเจทั้งอาทิตย์เขาก็กินได้นะ
เอ <laughs> นั่นแหละเขา
เขากินก็อยู่กับพ่อเขาพ่อเขาจะพาไปกินอะไร
กากบาท
ต่อเมียอะไรเนี่ยกินได้หมดแหละ
เออกากบาทกลางฝ่ามือด้วยอยู่ข้างซ้ายด้วยนั่นแหละเขาก็จะสืบทอดมีความรู้ความอะไรต่างๆตามเราเพราะข้างซ้ายนี่ก็คือคุณแม่มีโอกาสเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กากบาทกลางฝ่ามือเนาะอยู่ข้างซ้ายส่วนใหญ่เส้นไม่ยุ่งเหยิงเลยนะครับมีคนไปถามอ่ะจะเสี่ยงทายไพ่นะครับจะใช้
ค่ะ ค่ะ ไม่ยุ่งเหยิงนี่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
อะไรนะครับ
ลายมือถ้ามันไม่ยุ่งเหยิงดีใช่ไหมคะ
ก็อยู่ง่ายกินง่ายไงไม่ค่อยขัดใจใครชีวิตราบเรียบนะครับมีสิ่งต่างเส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตก็จะถูกสอนให้รู้จักทำรู้จักต่อสู้หรือว่าดวงของเขาเองก็มีความแกร่งของเขาเองเนินพฤหัสก็กว้างใต้นิ้วชี้ใจบุญเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
ค่ะ
นะครับมีการเงินก็เข้าซ้ายออกขวานะครับอ่ะจะเสี่ยงทายไพ่ว่าได้ไพ่อะไรจะใช้ไพ่ด้วยจะลายมือมันก็วิเคราะห์ไปตามเส้นของเขานะครับตั้งจิตอธิษฐานนะพออธิษฐานเสร็จแล้วตัด ผมจะตัดไพ่นะครับแล้วก็เลือกไพ่ให้อ่ะเริ่มได้
อธิษฐาน
พี่ทันนะ
อธิษฐานแม่อยากได้อะไร ดูว่าอนาคตเป็นยังไงในการเรียน
เก้าขวบเองนะเนี่ย
นะ <laughs>
ขอได้ไหมขอ
ได้ได้ได้ โอเคค่ะอาจารย์
อ่ะมานะอาจารย์จะเลือกไพ่ สิบใบเสี่ยงทายไพ่ว่าเขาได้ไพ่อะไรก็เราก็ทายไปตามรูปภาพไพ่ที่ได้แหละ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับแล้วก็สิบได้ไพ่มาสิบใบละไพ่เขาขึ้นมายังไงเราก็จะเชื่อมั่นในไพ่แล้วก็ทำนายไป ไพ่ใบแรกของเขาได้ไพ่สองไม้เท้า ไม้เท้าก็มีความขยันสองไม้เท้านี่ก็เรียกว่ามองการไกลมีโอกาสเกี่ยวข้องกับเก่งทางด้านภาษานะครับสองไม้เท้าเป็นไพ่รูปโลกนะครับก็คือภาษาส่วนใหญ่ไม้เท้าก็เรียนเก่งนะครับเป็นไม้เท้าดีใบที่สองนะครับสี่เหรียญสี่เหรียญก็ละเอียดรู้จักค่าของการเงินนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใบที่สามนะครับตำแหน่งคุณพ่ออู้ขึ้นคิงเหรียญเลยนะคุณพ่อ
ค่ะ
นะครับตัวเขาเองก็คิงเหรียญคือไพ่คิงอะไรเขาจะเก่งทางด้านนั้น นะเขาจะได้ดีทางด้านนั้นคิงเหรียญคิงเหรียญก็คือมีเงินนะครับมีความโดดเด่นจะฉลาดเรื่องตัวเลขการเงินการทองนะครับรู้จักเก็บรู้จักหาหรือว่ามีดวงดีนะครับใบที่สี่นะครับได้ไพ่คิงดาบเนี่ยเข้มแข็งแกร่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิงสองใบแล้วพระราชาสองใบแล้วคือคิงเนี่ยมันเป็นไพ่ดีสูงสุดของไพ่ชุดเล็กนะครับตอนนี้เขาได้คิงดาบคิงดาบก็กล้าหาญเข้มแข็งมีความหนักแน่นใบที่ห้าได้ไพ่เก้าถ้วยเก้าถ้วยก็กินเก่งอาหารของกินนะครับมีความสุขเก้าถ้วยก็ อาหารของกินจะได้ดีนะครับใบที่หกนะครับได้ไพ่ The World The World ก็นะครับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนเก่งทางด้านภาษาหกใบนี้ยังไม่ได้ไพ่ร้ายเลยก็ถือว่าชีวิตเกิดมาก็สุขสบายมีความรับผิดชอบแต่ดวงเขาเนี่ยมันก็ได้ไพ่คิงพวกคิงก็จะมาปกป้องนะครับคนในบ้านคนในครอบครัวโดยเฉพาะคิงดาบคิงดาบเนี่ยมันหนักแน่นเข้มแข็งก็จะมีความสามารถพวกคิงดาบก็นิสัยไม่เอาเปรียบใครนะครับมีความเข้มแข็งก็เอาความเข้มแข็งตัวเองไปปกป้องดูแล
ค่ะ
นะครับใบที่เจ็ดได้ไพ่ Chariot เข้มแข็งนะครับเป็นไพ่อุตสาหะเพียรพยายามนิสัยก็จะมีความมุมานะนะครับใบที่แปดได้ไพ่หนึ่งถ้วยอาหารของกินใจดีอ่ะอยู่ง่ายกินง่ายทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาหารของกินได้นะครับหนึ่งถ้วยเก้าถ้วยอย่างเงี้ยอาหารของกินความสุขไปที่เก้าได้ไพ่เจ้าชายไม้เท้า
ค่ะ
ฉลาดช่างพูดพวกเจ้าชายไม้เท้าก็ฉลาดใบที่สิบได้ไพ่นะครับอัศวินไม้เท้าอ่ะเดินทางเก่งชีพจรลงเท้าเพราะฉะนั้นในวันข้างหน้าก็มีโอกาสไปต่างถิ่นต่างแดนทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเขาได้ไพ่สิบใบได้ไพ่ดีหมดเลย
ค่ะ
ชีวิตก็ไม่ค่อยมีเรื่องร้ายๆนะขยันแกร่งเป็นไม้เท้าก็สติปัญญาดี ส เป็นคนเรียนรู้อะไรได้ไวนะครับแล้วก็อยู่ง่ายกินง่ายจากลายมือก็ไม่ได้ยุ่งเหยิงอะไรเพราะฉะนั้นชีวิตก็คอยที่จะช่วยเหลือผู้คนนะพวกนี้จะเก่งทางด้านภาษานะครับก็ในอนาคตก็มีโอกาสที่จะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเดินทางนะครับทั่วประเทศทั่วโลกอะไรเงี้ยได้เพราะได้
ค่ะ
The World The World นะครับสนุกสนานร่าเริงฝึกภาษาไว้มันก็จะเก่งทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับอินเตอร์ระดับประเทศระดับชาติได้
ค่ะอาจารย์การเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
เรียนเก่งเรียนเก่งดวงนี้เขาได้ไม้เท้าขึ้นมาเป็นใบแรกเลยสองไม้เท้าเขาจะเรียนเก่งนะมีความสามารถมีสิ่งต่างที่ดีดวงชะตาก็มีความเพียรพยายามอุตสาหะคิงนักสู้คิงเหรียญก็เก่งการเงินการทองนะครับ
ได้อยู่เนาะ
ชะตาชีวิตของเขานะครับนี่ก็ได้ไพ่
ค่ะ
ประมาณนี้ นะ ก็มีความประสบความสำเร็จ อัธยาศัยดี นะครับ The World มันเข้าคนได้ง่าย นะครับแล้วก็ไม่ค่อยที่จะไปคิดร้ายใครไม่เอาเปรียบใครเพราะคิงดาบเข้มแข็งแกร่งนี่คือนิสัยของเขาเลยนะครับก็คอยปกป้องคนอ่อนแอกว่าได้นะเราก็คิงดาบ Chariot นะเขาได้ไพ่อัธยาศัยดีเราก็ทายว่าเขาเป็นคนกตัญญูปกป้อง ไหมฮะไม่ค่อยเอาเปรียบใครหรอกนะชีวิตอย่างเงี้ย นะครับอึดนะดวงนี้อึดอดทนนะคิงดาบ
ค่ะ
Chariot นะแข็งแรง
ค่ะ ค่ะค่ะ
คนอื่นที่ดูลูกสาวยังมีภูมิแพ้ยังมีอะไรต่างๆใช่ไหม
กินเก่ง
นะ
ค่ะ
อันนี้แข็งแรงเลยนะ
ค่ะ
แล้วเป็นอะไรไหมเขา
ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นอะไรไหมเจ็บป่วยอะไรมีบ้างไหม
ไม่มีค่ะอาจารย์แข็งแรงดี
โอ้เห็นไหมคนอื่นที่เราดูลูกสาวมายังเป็นภูมิแพ้ยังอะไรใช่ไหม
เป็นภูมิแพ้สองคน
นะครับ เออแต่คนนี้ไม่มี
คนพี่ไม่เท่าไหร่คนที่สองที่ดูเมื่อวานคืนเนี้ยคนนั้นเป็นเยอะอาจารย์แพ้อากาศแพ้ลมอากาศเปลี่ยนก็แพ้แล้ว
เออ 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 เออแต่คนนี้ไม่มีไพ่เสียหายเลย
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะคนนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรโอเค
เออ แข็งแรงเรียบง่ายแล้วก็เสียสละ
ไม่แพ้ไม่อะไร ถ้าอย่างนั้นเขาขึ้นไม้เท้าเยอะอย่างนี้ก็เอาทางด้านไหนก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ขยัน โอ้เขามีคิงเหรียญ
งานเรื่องงานเรื่องเรียน
คิงเหรียญคิงเหรียญมันจะเก่งเรื่องตัวเลขพวกคิงเหรียญเนี่ยธนาคารการเงินในแบงก์บ้านเช่าคอนโดอสังหาริมทรัพย์คิงเหรียญเราต้องอ่านอสังหาริมทรัพย์เลย นะครับ
ค่ะ
เขาได้ไพ่ดีนะแล้วก็ไม้เท้าสวยไม้เท้าขยันชอบเรียนรู้เก้าถ้วยหนึ่งถ้วยตามลายมือที่อาจารย์บอกคนนี้เรียบง่ายเนาะคนนี้ไม่มียุ่งเหยิงอะไรมีกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ข้างซ้ายก็จะเรียนรู้ตามคุณแม่นะครับอืม
ค่ะ อาจารย์เด็กอะถ้าถ้าจะเปิดไพ่อนาคตดูสักนิดนึงได้ไหมคะดูว่าเขาจะเป็นยังไงการเรียน
ได้นะครับอ่ะ
ไม่ค่อยสนใจการเรียนเลยอาจารย์แต่ไพ่มันบอกว่าไปได้อยู่เนาะการเรียน
เอา คนบางคนเนี่ยดวงมันนะครับไม่ได้ส่งเสริมอะไรต่างๆแต่ดวงเขาเป็นไพ่ดีอ่ะพวกนี้ก็เอาตัวรอดได้อ่ะบางครั้งอ่ะดวงมันเหมือนด้วยเขาเป็นเด็กอยู่อ่ะแต่ดวงเขาเด่นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เอาตัวรอดได้นี่เขาไม่ได้มีไพ่เสียหายนะถึงเขาจะสนใจไม่สนใจเนี่ยแต่ดวงมันให้อ่ะก็คือมันก็ผ่านหมดอ่ะเข้าใจป่ะ
ค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวดูอนาคตให้ค่ะนะครับเสี่ยงทาย
ค่ะ อาจารย์ไหวไหมถ้าไหวก็ดูนิดนึง
นะครับ ได้
อยากรู้การเรียนเขาไม่ค่อยสนใจการเรียนเลยอาจารย์
ไหว เออแต่เขาสมองดีอ่ะเขาฉลาด นะครับอาจจะดูอนาคตนะไพ่ก็ไม่ขึ้นเสียหายอ่ะบางทีชีวิตสนุกสนานคนเรามันแบบมันมีพรสวรรค์ไม่เหมือนกันอ่ะจะดูซิอนาคตเขาเป็นไงสิบใบ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ดูซิ ไพ่ใบแรกของเขาเนี่ยไพ่เขาก็เดี๋ยวก็เรียนเก่งเนี่ยเจ้าชายไม้เท้าอีกไม้เท้า
ค่ะ
มีความสามารถ ใบที่สองหนึ่งถ้วยอาหารของกินอุดมสมบูรณ์ ใบที่สาม ได้ไพ่เก้าเหรียญหลักทรัพย์เขาดีมาก ไม่ค่อยลำบากอะไรกับการเงินการทองมีแต่คนหยิบยื่นให้
ค่ะ
นะใบที่สี่สี่เหรียญรู้จักค่าของเงินจะไปทางด้านตัวเลขอะนะ
ค่ะ
คราวที่แล้วที่เปิดรอบเมื่อกี้พื้นฐานก็ได้คิงเหรียญได้สี่เหรียญไปทางด้านตัวเลขใบที่ห้าห้าดาบนะห้าดาบก็ดื้อๆนิดนิดนึงนะครับใบที่หกนะครับ judgment ก็มีความรับผิดชอบนะพอถึงการเวลา judgment มันก็เอาตัวรอดได้มีความรับผิดชอบได้นะครับใบที่เจ็ดนะครับชัยชนะนะก็จะเอาดีทางด้านการเรียนใบที่แปดเจ้าชายดาบมีความซุกซนหน่อยเป็นตัวของตัวเองอยากรู้อยากเห็นนะใบที่เก้าสามไม้เท้าก็เขาก็ขยัน
ค่ะ
ในอนาคตก็ขยัน ใบที่สิบสิบถ้วยเนี่ยเป็นเสาหลักเป็นที่พึ่งเป็นที่รักของคนในบ้านคนในครอบครัวมีเสน่ห์สิบถ้วยมีเสน่ห์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อืม ในอนาคตก็ขึ้นไพ่ดี
ก็การเรียนได้อยู่เนาะใบแรกตัวตนมันขึ้นเหล็ก็ถือไม้เท้านะอาจารย์
โอ้ ก ถูกต้องถึงเวลาเนี่ยคนเนี้ยนะครับเรียนสูงเลยนะไพ่ของเขาขึ้นมาเด่นนะก็ถือว่าเรียนสูงเลย นะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะอาจารย์ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงและเป็นห่วงแต่เรื่องเรียนไม่ค่อยจะใส่ใจการเรียนเลย ไม่พัฒนาเลย
<laughs> เออแต่ดวงเขาใช้ได้เดี๋ยวดีนะไม่ต้องไปกังวลเลยก็เชื่อมั่นในตัวเขานะเพราะดวงของเขามือเขาก็นะครับร่าเริงอยู่ง่ายกินง่ายนะบางทีก็
ค่ะ
คอยตามใจเพื่อนฝูงอะไรต่างๆมันก็ไม่ค่อยมีปัญหา อ่ะดวงเขานะครับ
ใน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 ดวงของเขาเนี่ยถ้าสมมติว่าอนาคตพ่อเขาไม่อยู่จริงๆก็เขาก็ไม่ลำบากอะนะอาจารย์
โอ้ในพ่อก็ขึ้นคิงเหรียญเลย
ตามดวงนี้
คิงเหรียญพ่อก็ทิ้งทรัพย์สินไว้ให้อะนะดูแล้วคิงเหรียญนะ นะการเงินการทองพ่อก็ทิ้งไว้ให้ดวงคนนี้เขาได้คิงเหรียญนะพ่อจะค่อนข้างห่วง นะ
ค่ะ
นะครับค่อนข้างที่จะมีทรัพย์สิน
ติดตอนนี้ติดพ่อเลยอะค่ะ
เออพ่อขึ้นคิงเหรียญเลย คิงเหรียญก็เด่นน่ะสุขสบายอ่ะนี่ก็เก้าเหรียญ judgment ก็อาจจะสมมติคุณพ่อก็ไม่อยู่แต่เขาก็จะมีความรับผิดชอบขึ้นเขาจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น judgment มันคือสมมติถ้ามีเรื่องของการสูญเสียหรืออะไรเนี่ยก็จะเข้าใจชีวิตมีเหตุมีผลเพราะฉะนั้นชะตาชีวิตจะทำให้เขาเองเป็นคนที่แบบเอาใจใส่ทุกอย่างเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นที่รักได้สิบถ้วยคือบางทีออกมาขยันแม้อายุยังน้อยก็จะมีความกตัญญูนะดวงเขา
ค่ะโอเคค่ะ
ครับผม ได้
ประมาณนี้แหละ
จ้า
เดี๋ยวเพื่อนเขาบอกว่าจะดูลายมือด้วยใช่ไหมคะ
จ้าก็ไทย
คือเขาอยากรู้ลูกลูกชายเขามันเป็นเหมือนเหมือนออทิสติกอะอาจารย์
ได้ อืมได้ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูกันจ้ะ
ดูได้ ไหมคะ เขาอยากทราบว่าจะมีโอกาสหายไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้เราก็มาดูลายมือเขาไพ่เขาเสี่ยงทายกันนะโอเค
ค่ะค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
จ้ะ จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์
ครับผม
สวัสดีค่ะลูก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณจ้า เรียนเก่งๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้านะครับก็ขอบคุณมากสำหรับใครอยากจะดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็สามารถติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ หก หก สี่ หรือว่าจะเรียนจะมาอุดหนุนจะแบบออนไลน์หรือมาที่บ้านอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับบ้านผมก็อยู่แถวนะครับก่อนถึงอ่อนนุชหกสิบเจ็ดก่อนถึงนะสังเกตง่ายๆทางเข้าหมู่บ้านจะนะครับถึงก่อนสะพานลอยคนข้ามนะครับก็เข้ามาบ้านปัชญาบิดโฮมบ้านเลขที่ ห้าหกเจ็ดทับห้าเจ็ด หรือโทรมาก็ติดต่อมาก่อนก็ได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ หก หก สี่ ขอบคุณมากครับจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครับ อ่าเดี๋ยวดูไพ่ตรงนี้ก่อนนะครับว่าไพ่ที่เขาได้เป็นรูปอย่างนี้นะอาจารย์ก็ถ่ายตามไพ่ไปไพ่ขึ้นมายังไงเราก็เชื่อมั่นในไพ่นะครับไพ่ก็จะเป็นเพราะบางทีมุมมองของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเขาก็จะห่วงลูกนะแต่เราเป็นหมอดูเราเชื่อมั่นในไพ่เราก็ต้องทายไปโอ้ไพ่คนเด็กคนนี้เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาเก่งเขามีความสามารถเรา บางทีพอคุณพ่อแม่ได้ฟังเนี่ยจิตใจมันก็จะคลายความกังวลเพราะบางทีความเป็นห่วงความอะไรก็กดดันไม่เชื่อมั่นในลูกแต่การเป็นหมอดูเราต้องดูไพ่เราอ่านไพ่ขึ้นมาการันตีตรงนี้มันก็จะไปผ่อนคลายไปสิ่งต่างๆได้นะครับขอบคุณมากครับ